นิทานเขาผิดด้วยเหรอคะ ตั้งแต่มีเรื่องมาเนี่ยขึ้นไลฟ์รัวๆๆๆๆๆๆไม่มีหยุดไม่คือดิ้นตลอดดิ้นตลอดดิ้นตลอดแล้วก็มีทำนองที่ว่า เดี๋ยวจะไปขอที่อยู่ดิฉันจากคุณเลไลขอจาก Mai Chalawan ก็ได้ค่ะใหม่มันมีที่อยู่ดิฉันใครๆก็มีถ้าคุณไม่มีแสดงว่าคุณไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ของวงการยูทูบเบอร์กกอกเลยนะจะบอกให้ จะไปเอาที่อยู่ดิฉันเอามาทำไมคะ มีประโยชน์อะไรไอ้ไลบอกว่าเดี๋ยวจะเอาที่อยู่อียานแล้วจะส่งหมายจับไปให้อียาน <laughs> จะส่งหมายจับไปให้เลไลให้เลไลเอาหมายจับมาหรืออะไรอะไรทำนองเนี้ย คุณเอาหมายจับจากเมืองไทยมาแล้วให้คนถือมายื่นหน้าบ้านฉัน จับฉันได้ไหมคะ จับได้ไหม ต่อให้คุณส่งหมายจับไปที่สถานทูต จับฉันได้ไหมพวกคุณมีอำนาจจับฉันไหมที่เนี่ย ถามหน่อย แล้วอย่าคิดนะคะว่าออกหมายจับมากี่ฉบับกี่ฉบับกี่ฉบับอียานจะกลับไทยไม่ได้ดิฉันมั่นใจว่าฉันจะกลับจริงๆฉันกลับได้ค่ะ อย่าลืมว่าดิฉันไม่ใช่คนไทยแล้ว แม้จะไม่ได้ ประกาศอย่างเป็นทางการในการละสัญชาติไทยแต่ดิฉันถือสัญชาติฝรั่งเศส เอกสารทุกอย่างเป็นฝรั่งเศส คุณมีหมายจับในไทยคุณจะจับดิฉันได้เหรอ <laughs> จับได้เหรอคะ ถามหน่อย เพราะฉะนั้นอย่าอวดกันนักเลยอียานมึงอย่างงู้นอียานมึงอย่างนี้เนี่ยไอ้ไหลเนี่ย